มาอีกแล้วมาอีกแล้วมาฮอดแล้วสบายดีพี่น้องทาง YouTube สู่ผู้สู่คนทั่วทีปทั่วแดนเมืองนอกเมืองนาแคนาดาฟินแลนด์อังกฤษฝรั่งอยู่ไทยฝั่งพี่น้องไทยลาวหนุ่มและสาวคอมเมนต์เข้ามาก็กล่าวว่าสบายดีสู่คนพ้อกับข่อยอีกแล้วลิงเล็ก วันนี้ลิงสิพามากินนี่ก้อยข้าวปุ้น <coughs> ก้อยข้าวปุ้น ก้อยข้าวปุ้นใส่ถั่วฝักยาว เคยกินบ่พี่น้องกินเป็นบ่ ใส่ข้าวคั่วหัวหอม เฮ็ดเองกินเองนักเลงพอค่ะนะ บ่ใส่ช้อนเด้อขออนุญาตใส่มือคือเก่าก็เดินเป็นกำลังใจลิงเล็กนำแหน่เด้อครับทักทายไปสู่ผู้สู่คนทั่วทีปทั่วแดนเด้อเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามามุงหลังคาให้ลิงเล็กแล้วแล้วก็ใจเย็นๆเดี๋ยว3วันลิงเล็กกลับไปหาเนาะครับตามกติกาเฮา เว้นระยะห่างน้อยๆหนึ่ง เด้อจวดเด้อ เนื่องจากว่า หยุดสงกรานต์หลายวัน มันผักภูเขาคือเก่า เสียงรถ มีผักภูเขา โอ้เส้นมันขาดนะ พุ่นน่ะ จังรถ หมู่เพื่อนเฮาก็มีหลายคน บางครั้งก็ไปทักทายบ่ทั่วถึงทุกบ้านก็บ่ฮ้าย ก็อย่าฮ้ายอย่าเครียดอย่าข่มอย่าจมให้ลิงเล็กเด้อครับ โทรศัพท์ก็มีเครื่องเดียว เพื่อนมีหลายเวลามีน้อย ในใจอยากไปทุกบ้านแต่บางครั้งมันบ่ฮอดไปบ่ฮอดเวลาเบิดก่อน <laughs> เผ็ด พี่สาวขอทางเบนเยียมนี่เพิ่นมักได้เส้นนี่ แต่ว่าสิบ่กล้ามากินน้ำหนองแล้วหนองเอามือยุม <laughs> ติดในใจ ติดในใจใส่มือคันใส่มือคือจังแซ่บซั่นดอก ความถนัดของเจ้าของพะนะ ไปกินข้าวก็บ่ย้านลื่นเด้อ ถ้าไปกินเส้นนี่ย้านลื่นรถ เส้นมันอยากขาดไหม ผักภูเขางามๆลงจังหาแนวยม หยุดด้นเปิดงานขี้คร้าน หยุดอาทิตย์หนึ่ง ขี้คร้านก็ต้องเฮ็ดต้องสู้ โควิดก็บ่หยุดบ่ยั้งจักเทื่อเนาะ นะ เผ็ดอีหลี เผ็ด บ่หมดซ้ำพี่น้อง ยังน้อยหนึ่ง บ่ไหว บ่ไหว เผ็ดแฮงอีหลี ส่ำนี้แหละเนาะครับ เดี๋ยวเทื่อหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้เป็นกำลังใจลิงเล็กนำเด้อครับ